สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวตุลกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือดาบ King Knight ถือ ไม้1ดาบ ไพ่ Nine of Wands 3ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ The Sun The Magician นะครับ เป็นไพ่8ดาบ ไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถือไม้ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Death ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ โดยภาพรวมของชาวตุลลัคนาตุลนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังมีอนาคตหรือความรักที่มีความสดใสได้อยู่นะครับ หรือมีข่าวดีเข้ามา อาจจะทำให้ตัวคุณสามารถที่จะปรับแล้วก็จูนกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ลงตัว ใครที่ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกไม่ชัดเจน ความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนกับมีปัญหากันต้องการคำตอบนะครับ หรือบางคนอาจจะมีการแบบค่อนข้างที่จะเหมือนกับเข้าไปใน safe zone ของกันและกันมากจนเกินไป อันนี้ต้องถอยห่างออกมาบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดนะครับ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยมีการเรียกร้องมีปัญหาที่ต้องจัดการต้องแก้ไขหรือต้องพยายามที่จะปรับในรูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้ตัวคุณกับเขาเนี่ยมีระยะห่างกันมากกว่านี้อีกสักพักหนึ่ง อาจจะทำให้ทุกอย่างสามารถต่อติดกันได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะได้คำตอบ คุณต้องการที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นในตอนนั้น มันอาจจะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆ ยิ่งเกิดความรู้สึกที่ไม่ถูกตอบโจทย์แหละ และบางทีอาจจะทำให้ตัวคุณนะครับกับเขาอาจจะมีการจบแล้วก็เลิกลากันไปได้สูงนะครับ หรืออาจจะท้าเลิกท้าหย่ากันได้แบบเนี้ยเป็นต้นก็ไม่ควรเนาะให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำความรักความสัมพันธ์ของคุณนะยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังนะครับ การเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีข่าวดีเข้ามา ขอแค่คุณยอมปรับยอมเปลี่ยนทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ถ้าคุณไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยนและคุณยังจะเอาอีโก้ของตัวเราเองเนี่ยเป็นหลักมันจะทำให้ความรักของคุณพังนะครับทำให้คุณนะมาถึงนะจุดจบจุดเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดคุณไม่สนไม่แคร์นั่นแปลว่าคุณเองอาจจะไม่ได้ คุณอาจจะอยากตัดแล้วก็จบแล้วแหละกับความสัมพันธ์นะครับเพราะคุณอาจจะแบบทำดีที่สุดแล้วแหละแต่มันไม่ได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมันอาจจะเป็นความ negative สำหรับตัวคุณนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะแค่คาดหวังความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปจริงๆแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดก็ได้หรือมันอาจจะเลวร้ายมากกว่าที่คุณคิดก็ได้แต่ตัวคุณเองต้องมีสติกับการตั้งรับนะครับไม่ได้เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งถ้าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งอ่ะปัญหาอุปสรรคอ่ะมันจะจบลงต่อเมื่อคุณกับเขาต้องเลิกลากันไปแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเลิกคุณยังอยากอยู่คุณอยากมีเขาคุณก็อย่าตั้งป้อมอย่าตั้งกำแพงขึ้นมานะครับแค่ถอยออกไปบ้างเพราะว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะเดินมาล้ำเส้นเขาเกินไปทำให้เขามีความรู้สึกอึดอัดมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ได้แบบเคารพหรือไม่ได้แบบให้เกียรติกับการตัดสินใจของเขาคุณกำลังกดดันเขานะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้เช่นกันผมไม่ได้พูดเองนะไพ่เขาพูดผมแค่เป็นคนสื่อ ไพ่ออกมาให้คุณรู้ว่าไพ่อยากจะบอกว่าความหวังใหม่ของคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะครับเพียงแต่คุณแค่ยอมเปิดใจเพียงแต่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณอยากเรียกร้องความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณอยากได้ทุกอย่างคืนคุณก็ต้องใช้สติกับการเรียกร้องทุกอย่างคืนอย่าใช้อารมณ์เพราะการที่คุณเรียกร้องโดยการใช้อารมณ์มันก็คือเรียกร้องที่จะไปจากกันเท่านั้นเองนะครับคุณยังมีเสน่ห์ดูดียังสามารถดึงดูดเขาได้ถ้าคุณยังทำในทิศทางที่ดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้สำหรับชาวลัคนาและราศีตุลกันบ้างไพ่เนี่ยขึ้นเป็นอัศวินถือไม้อัศวินถือไม้บางคนอาจจะคุยคบหรือดิวอยู่กับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณตอนนี้จะค่อนข้างมี passion มีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะยังรู้สึกที่ยังต้องการเขาอยู่แหละแต่บางทีอะ ปากความคิดสิ่งต่างๆคุณอาจจะกำลังมีความรู้สึกตัดพ้อมีความรู้สึกที่แบบกำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนนะครับหรือกำลังที่อยากจะได้คำตอบกับสิ่งที่เขา ต้องการ หรือบางอย่างจากเขาอะเหมือนคุณต้องการบางอย่างกับเขาอะนะครับจากในเรื่องของ commitment ก็ได้ในเรื่องของการแบบต้องการเคลียร์ความชัดเจนก็ได้คุณกำลังตื้อเขาอยู่คุณกำลังล้ำเส้นเขาอยู่ในบางครั้งบางคนผมบอกแล้วนะครับบางคนบางครั้งไม่ได้ทุกครั้งไม่ได้ว่าทุกคนมีโอกาสที่บางคนอาจจะล้ำเส้นเพราะอะไรครับเพราะตัวคุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกไม่โอเคคุณรู้สึกว่าเขาทรยศเขาหักหลังคุณ ใบนี้เลยนะครับคือ Eight of Swords มันคือปัญหาที่คุณกำลังเจอ บางคนอาจจะถูกบล็อกโซเชียลเพราะคุณอาจจะล้ำเส้นเขาเกินไปนะครับ หรือว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆเขาก็บล็อกไปก็ได้เช่นกันนะครับ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยทำบริบทแบบไหน แต่เอาง่ายๆเลยนะครับ บางทีปัญหาอุปสรรคมันมีที่มาที่ไป บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าปัญหาที่เขาบล็อกเราไปเพราะอะไรนะครับ หรือเขาไม่ชอบใจอะไร ทำไมอยู่ๆเขาบล็อกเรา หรือเขามีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เขาไม่พูด นะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องการคำตอบแหละ ต้องการเคลียร์ความชัดเจนนะ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะ ที่เราต้องแบบมาแบกรับภาระอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็แบบเหมือนกับมารับมือกับ อารมณ์ผีเข้าผีออกของเขาประมาณเนี้ยเนาะ เราก็รู้สึกเราก็เหนื่อยเนาะ ทำไมล่ะ ทำไมคุณอยากได้อะไรคุณไม่บอก คุณไม่พอใจอะไรคุณไม่พูดนะครับ หรือว่าคุณนิ่งไปเงียบไปคุณคิดอะไรทำไมคุณไม่บอก คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม เราต้องการคำตอบนะ ราชินีถือดาบ อันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุน บางคนอาจจะดิวคบหรือก็ได้ คุณอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกว่าทำไมคุณไม่พูด ฉันต้องการคำตอบ นะ ประมาณนี้ บางคนอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่า ก็รักกัน ฉันก็มีสิทธิ์รู้ไหม ว่าคุณคิดอะไร คุณต้องการอะไร คุณไม่พอใจอะไร คุณมีคนอื่นหรือเปล่า ฉันมีสิทธิ์รู้ ฉันมีสิทธิ์อยากรู้ เพราะฉันคือแฟนของคุณ ฉันคือ คู่ของคุณ ฉันคือ คนของคุณ ทำไมฉันจะรู้ไม่ได้ บางคนก็รู้สึกแบบนี้ ถูกไหมครับ มันก็ไม่ผิดหรอก คุณมีโอกาสรู้ คุณมีโอกาสที่อยากจะต้องทราบอยู่แล้ว แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบคุณ เขาอาจจะไม่ได้พร้อมกับคุณ เพราะคุณตั้งป้อมกับเขาคุณตั้งจะมีปัญหากับเขาเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหากับคุณไง ถูกไหม บางทีคุณก็อาจจะจี้ใจดำเขาเกินไป บางทีคุณก็อาจจะอยากได้คำตอบมากเกินไป คุณก็แบบพยายามเข้าหาเขาทุกทางนะครับ ส่งข้อความไปเป็น10เป็นร้อยข้อความ โทรไปเป็น10เป็นร้อยข้อความนะครับ แบบนั้นน่ะ แล้วมันก็ทำให้เขามีความรู้สึกเขาก็โกรธ คุณเริ่มโกรธ คุณเริ่มไม่พอใจคุณเหมือนกันนะครับ จริงอยู่ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดก็ได้ ที่อาจจะแบบไม่พูดทุกอย่าง หรืออาจจะมี third party หรือไม่มี third party ก็ช่าง เขาก็อาจจะผิดก็ได้ แต่คุณไม่ควรที่จะไปแบบ judge กับเขาว่าเขาแบบนั้น เขาแบบนี้ เขาเป็นแบบนั้น เขาเป็นแบบนี้นะครับ อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น ผมเข้าใจว่าคุณอาจจะถูกกดดัน มันอาจจะจริงอย่างที่คุณบอกก็ได้ แต่ดีกว่าไหม ถ้าเราจะไม่เอาอารมณ์ ไม่เอาการตัดสินของเราไปตัดสินคนอื่น ถูกไหมครับ ถ้าคุณถูกต้อง คุณต้องนิ่งเป็น คุณต้องรู้จักที่จะหยุดและใช้ความคิดการตกผลึกนะครับ การหยุดการนิ่งไม่ได้แปลว่าให้เขาเอาเปรียบ ไม่ได้แปลว่าให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ใช่ บางคนเนี่ยเนกาทีฟผมมากเลยว่าแบบ จะไปเสียเวลาทำไมกับคนไม่ใช่ จะไปแบบอะไรกับคนไม่แบบนั้นแบบนี้ คือผมไม่เข้าใจว่า อธิบายให้ฟังขนาดนี้แต่คุณยังเอาอารมณ์ความรู้สึกของคุณมาตัดสินคนอื่นอยู่อ่ะมันแปลว่าอะไร บางทีคุณเข้ามาแล้วก็ฟัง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 แล้วคุณก็รู้สึกเนกาทีฟไปแล้วคุณก็รู้สึกว่าคนอื่นไม่ได้เข้าข้างคุณ จริงอยู่ผมไม่ได้เข้าข้างคุณและผมก็ไม่ได้เข้าข้างคนนั้นด้วยดังนั้นเนี่ยไม่มีใครเข้าข้างคุณหรอกเพราะไม่มีใครเขาไปรับรู้ความรู้สึกของคุณถูกไหมครับ มันทางเดินของคุณคุณตัดสินใจด้วยคนเดียวนะครับอย่าเอาอารมณ์ของคนอื่นมาตัดสินคุณไม่ต้องเอาอารมณ์ของผมมาตัดสินก็ได้ผมแค่ให้ทางเลือกคุณให้แนวทางคุณอยู่ที่ตัวคุณจะคิดหรือปฏิบัติได้มากหรือน้อยแค่ไหนถ้าคุณรู้สึกว่าผมพูดไม่ถูกใจคุณพูดไม่ถูกอารมณ์ของคุณคุณก็แค่ไม่ฟังต่อคุณก็แค่ไปฟังในสิ่งที่คุณสบายใจแต่บางคนเนี่ยเขาชอบเขารู้สึกว่าเป็นการเตือนสติเป็นเตือนอะไรหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากเลยผมรู้สึกดีใจมากว่าทุกคนเริ่มเห็นความรู้สึกที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ฟังแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างการที่เราตัดสินใจหรือคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกหรือมันอาจจะผิดทางเพราะผมใช้จิตวิทยาในการพูดนะครับไม่ได้ใช้อารมณ์เหมือนพวกคุณบางคนเนี่ยใช้อารมณ์พูดเกินไปนะครับคุณไม่รู้หรอกคุณทำตามสัญชาตญาณแต่ผมเอาความถูกต้องเอาความรู้สึกเอาสิ่งต่างๆเป็นเหตุและเป็นผลนะครับพูดในสิ่งกลางๆนะครับแบบนี้เป็นต้นอย่าจับว่าพูดยาวก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณต้องพยายามตกผลึกพยายามเข้าใจเรียนรู้กับสัจธรรมของความรักความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ไพ่ The High Priestess The High Priestess เนี่ยคือความรักความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้การปรับในเรื่องของทิศทางนะครับคุณอาจจะมีความรู้สึกเซนซิทีฟบ้างในบางครั้งแต่คุณก็ต้องพยายาม control ตัวเองให้ได้ต้องพยายามที่จะต้องแบบ หาคำตอบที่ถูกต้องนะครับในบริบทที่ไม่ต้องทะเลาะนะครับไม่ใช่ใช้อารมณ์แบบนี้เนาะเราค่อยๆมีเหตุและมีผลกันแล้วทุกอย่างมันจะสามารถไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าคุณอยากจบนะครับคุณคิดว่ามันไม่ใช่คุณก็ตัดได้ไม่มีใครว่าคุณเลยนะครับไม่มีใครว่าคุณนะคุณจะรอให้คนอื่นนะแอปเซปเหมือนที่คุณอยาก เป็นนะอยากให้ตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ มันไม่ได้หรอกเพราะอะไรครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะการที่คุณรู้สึกอ่ะคนอื่นเขาไม่ได้รู้สึกอย่างที่คุณรู้สึกไงถูกไหมดังนั้นเนี่ยก็คือคุณต้องพยายามเรียนรู้และตกผลึกกันให้มากคิดกันให้เยอะนะครับแล้วทุกอย่างมันจะเข้าข้างคุณได้ถ้าคุณทำถูกต้องแล้วนะครับยังไงคุณก็ไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าคุณยังทำไม่ถูกทางยังไงความรักของคุณก็ยังไม่ดีดังนั้นเนี่ยค่อยๆตัดสินใจไปเรียนรู้พัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณความรู้สึกสิ่งต่างๆกับความรักให้มากกว่านี้สัมผัสใจให้ถึงในเรื่องของความรู้สึกถ้าคุณเอาแต่ความรู้สึกในมุมมองของตัวเอง คุณจะตัดสินคนอื่นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณไม่รู้ไม่มีวันรู้เลยและไม่มีทางรู้ด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะตัวคุณเองเอาอารมณ์ของตัวเองตัดสินในสิ่งที่ตัวเองเห็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกและสิ่งที่ตัวเอง ตัดสินใจเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณลองเปิดใจมองมุมมองในมุมมองของเขาดูนะครับว่าเขารู้สึกยังไงเคยได้ยินคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราไหมครับ สร้างเสริมลักษณะนิสัยของคนสมัยก่อนเขาจะสอนวิชานี้เลยบางคนลืมไปหมดแล้ว ผมเคยเรียนแต่ประถมอ่ะผมยังจำได้เลยสร้าง เสริมลักษณะนิสัยเนี่ยสรนอะไรเงี้ยนะครับก็คือการที่สร้างจิตวิทยานะครับกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราแคร์คนอื่นบ้างแต่อย่าแคร์คนอื่นมากเกินไปจนละเลยตัวเองแคร์คนอื่นหมายความว่าเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเราลองเปรียบเทียบดูว่า เราคิดแบบเนี้ยแล้วคนอื่นคิดยังไง แบบนั้นเป็นต้นคิดถึงใจเขาด้วยว่าถ้าเกิดเขารู้สึกแบบนี้แล้วเราทำแบบเนี้ยเขาจะโอเคไหมเราต้องรู้จักกลับมุมมองบ้างนะครับแบบนั้นเป็นต้น จริงอยู่ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนที่คุณคิดหรอกเพราะเขาไม่ได้มาฟังถูกไหมแต่คุณมาฟังคุณต้องบริหารจิตตัวเองให้ดีกว่านี้นะครับประมาณนี้ถ้าอยากตัดจบทุกอย่างให้มันจบมันก็จบแหละมันไม่ยากหรอกเพียงแต่คุณมีความเข้มแข็งพอไหมที่จะตัดแต่ราชินีถือดาบมายังไงก็ตัดได้แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเป็นราชินีถือไม้เพราะไพ่บอกว่าคุณยังสามารถประนีประนอมได้มีไพ่ The Magician กับไพ่ราชินีถือไม้ขึ้นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถ้าเรารู้จักปรับกลยุทธ์กับปรับในเรื่องของทิศทางพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนพยายามมีเสน่ห์ดึงดูดในการที่แต่งตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์บ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าอยู่ที่บ้านก็แบบหน้าสดจนเขาชินแล้วก็หน้าสดตลอดเวลาแบบนั้นน่ะนะครับคิดว่าเขาคงรับได้แล้วแหละแบบนั้นแบบนี้จริงอยู่เขาอาจจะรับได้แต่บางทีคุณก็ต้องแบบ ทำให้มันมีสีสันมันมีความรู้สึกที่ดีบ้างนะครับเนี่ยราชินีถือไม้คือราศีที่มันเป็นแบบอะไรที่เติมเต็มความรู้สึก passion ความรู้สึกความมั่นอกมั่นใจความรู้สึกมีเสน่ห์ดึงดูดให้กับทุกอย่างแล้วมันจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงการปรับทิศทางแล้วทำให้คุณกับเขาสามารถคืนดีกันได้สามารถที่จะดึงเขากลับมาในบริบทในสิ่งที่คุณต้องการได้มีไพ่3ถ้วยข่าวดียังมานะครับข่าวดียังมาถ้าคุณต้องการข่าวดีถ้าคุณต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องพยายามที่จะต้องปรับในเรื่องของมุมมอง mindset ใหม่นะถ้าคุณยังมี mindset ที่มันแปลว่านิ่งเงียบห่างหายแปลว่าเขาไม่รักเนี่ยเลิกคิดแบบนี้เลยนะครับมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้หรือมันอาจจะใช่ คุณต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนอย่าคิดไปเองนะครับแบบนี้เป็นต้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูสถานการณ์ไปคุณยังมีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จจากไพ่1ดาบนะครับและยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกับความสำเร็จความหวังใหม่ได้1 หนึ่งดาบมันคือชัยชนะความสำเร็จที่คุณตัดสินใจและเลือกมันนะครับส่วนไพ่เดอะซันคือแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพราะว่าอันนี้คือความมืดใช่ไหมครับแต่แสงสว่างมาแล้วคุณต้องมีสติปัญญากับการแก้ไขปัญหาแล้วคุณจะรู้ตื่นแล้วคุณจะรู้สึกแล้วก็คุณก็จะไปในถูกทิศถูกทางอย่างน้อยคุณฟังคลิปจนถึงตอนนี้ได้แปลว่าคุณก็มีโอกาสที่จะตื่นรู้ได้และสามารถที่จะปล่อยวางและทำให้ความรักนั้นกลับมามีความรู้สึกในสิ่งที่ดีได้มากกว่านี้พยายามบริหารเสน่ห์ตัวเองให้ดูดีกว่านี้แล้วคุณจะได้ความรู้สึกในสิ่งดีๆหรือคนของคุณนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ